โอ้สวัสดีครับยศก็ผมสำหรับวันนี้นะครับในที่สุดเราก็ได้สิ่งนี้มาครับ หลังจากที่มัน delay การออกมาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือนี่เลยครับ Entry Grade RX 78-2 Gundam นี่นะครับผม ซึ่งบอกว่าปีนี้ครับเป็นปีของปู่แกจริงๆครับ ได้ออกมันเกือบครบทุกลายเลยนะครับ ซึ่งนับว่ารวมถึงเจ้า Entry Grade ซึ่งเป็นลายใหม่ล่าสุดที่bandai ออกมาด้วยครับ โดย Entry Grade ของ RX เจ็ดสิบแปด ตัวนี้ครับต่อว่าไม่เหมือนกับตัวอื่น เนื่องจากเป็นแบบ full action นะครับ สามารถขยับไปทุกจุดเลย แล้วก็บอกว่าเป็นสิ่งที่อลังการมาก เนื่องจากไม่ต้องใช้ครีมตัด ไม่ต้องทา และก็ไม่มีสติกเกอร์นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วน่าสนใจมากๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ กับ Entry Grade Gundam นะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูกันที่กล่องกันก่อนครับส่วนกล่องครับบอกว่าชื่อบอกชัดเจนนะครับ ขนาดเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่า เอช จี นะครับผมอ่าต้องบอกว่ากันดั้มครับ แน่นอนคุณอัมโรเรนะครับ เท่ ความเท่นี่ก็คือคลาสสิกมากนะครับ บอกกล่องนี้ครับ แปด ขวบขึ้นไปนะครับก็ชิ้นส่วนเล็กค่อนข้างเยอะเนอะอ่านี่ครับ อย่างที่บอกไปไม่ต้องตัด ไม่ต้องทำสี ไม่มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากครับ จะเขียนมาครบเลยครับว่ากันดั้มเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้าง แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ model number เท่าไหร่นะครับ จุดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับผม อ่า แบบนี้เนาะ แล้วก็หน้ากล่องเป็นแบบนี้ครับ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นแผงครับ ซึ่งมีทั้งหมดแค่ สี่ แผงเท่านั้นนะครับ อ่า ข้างๆกล่องก็จะเป็นตอนต่อเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งสีก็ราวๆ เอช จี เก่านะครับ ถามว่ารายละเอียดดีไหมรายละเอียดเนี่ยก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวผมนะ ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างดีนะครับ ผมเมื่อเทียบกับราคามันที่ สองร้อย กว่าบาทนะครับ อ่า แบบนี้เนอะอ่า ทั้งหมดกล่องครับมีเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแผงครับอย่างที่บอกมีทั้งหมด สี่ แผงนะครับ โดยแต่ละแผงครับข้อดีของมันคือจะแบ่งแยกชิ้นส่วนชัดเจนนะครับว่าแผงไหนเป็นแขน แผงไหนเป็นขา รวมถึงแบ่งแยกซ้ายขวาชัดเจนด้วยนะครับ ถ้าเกิดสังเกตกันดีๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกันแต่กลับข้าง เพราะมันแบ่งซ้ายแบ่งขวาชัดเจนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนประมาณร้อยกว่าชิ้นครับ โอเค ดูกล่องกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับ ตรงหน้าตรงนี้คือชิ้นส่วนทั้งหมดของ Entry Grade Gundam นะครับ ซึ่งผมได้แกะมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่าครับ อ่ะโอเคก่อนอื่นเรามาเริ่มจากส่วนขากันก่อนแล้วกันนะครับ ผมเป็นคนชอบต่อกันดั้มจากขาก่อน ซึ่งก็ประกบเข้าไปก่อนเลย ชึบ โอเค ส่วนนี้มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไป ฮึบ โอเค เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ ผมได้กางใบต่อตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แบบนี้ โอเค โดยที่หันลง ชึบ อืม ส่วนเท้าเรียบร้อยหนึ่งข้างครับ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเนอะ ชึบ เพราะงั้นตัวนี้ต้องบอกว่าถึงจะแบ่งซ้ายแบ่งขวาชัดเจน แต่ว่าเวลาต่อครับจะไม่แบ่งด้านซ้ายไม่แบ่งด้านขวานะ จะขึ้นอยู่กับว่าเราหมุนฝั่งไหนเท่านั้นเองนะครับ เพราะงั้นจุดนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะ เกิดต่อเสร็จปุ๊บหมุนผิดด้านก็ต้องมานั่งต่อหมุนกันใหม่นะครับ โอเค เท้าเรียบร้อยสองข้างครับ ทีนี้ต่อไปส่วนขา โอ้อันนี้ทำเอานึกถึงโมเก่าๆเลยนะครับ ก็คือ ประกบเข้าไป อ้าว ผมใส่วางสลับกัน โอเค ก็คือเก็บเข้าแบบนี้ ชึบ ครับ โอเค แน่นมากนะครับ แล้วก็รอยต่อครับ รอยต่อไม่ค่อยมีนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ ยอดเยี่ยมมากตัวนี้ แล้วก็ใส่เข่านะครับ แบบนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยอีกฝั่งหนึ่ง จริงๆ ปีนี้ก็เป็นปีของปู่จริงๆนะครับ อย่างที่บอกไปเลยเนาะ ได้ออกขนาดหนึ่งต่อหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็ตอนปลายปีก็จะมี พี จี เพิ่มมาอีกนะครับ ซึ่งตัวนั้นนี่อลังการมากนะครับ น่าสนใจมากเลย แต่ผมคงไม่ได้ซื้อครับ เพราะว่าไม่ใช่สาย พี จี อะนะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงด้วย เวลาต่อก็ไม่น่าจะมีนะครับ อ่า โอเค ถัดไปส่วนต้นขา ชุบ ฟับ เรียบร้อย ชุบ งับ เรียบร้อย แล้วก็ part นี้ โอเค แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ เอาอันนี้ปิดเข้าไป อืม โอเค ขาหนึ่งข้างเรียบร้อยนะครับ อีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ อืม ชิ้นส่วนเนี่ยใส่แล้วค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เสียงดังฟังชัดมากๆ ชุบ โอเค แล้วก็ ใส่ตัวเชื่อมซ้าย ขวา นะครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปส่วนเอวนะครับ ส่วนเอวก็คือตรงนี้เนาะ ชิ้นส่วนไม่น่าเยอะนะครับ ขอดึงออกมาก่อน แต่ว่าดูแล้วน่าจะค่อนข้างซับซ้อนกว่าชิ้นอื่นเลยนะ โอเค ก่อนอื่น อ่า ชิ้นส่วนหล่น ก็ตัวนี้เนาะ อ่า ใส่เข้าไป ชึบ แบบนี้ อ่า พาสีเหลืองอยู่ข้างหลัง แล้วก็ตรงนี้ห้อยแบบนี้เลย แล้วก็นำ part สีเหลืองตรงนี้ประกบเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสีเหลืองใส่ก่อนดีกว่า ครับ แบบนี้ทั้งสองฝั่ง อืม แล้วก็ อ๋อ ต้องเอา part สีแดงตรงนี้ใส่เข้าไปก่อน อืม แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไป โอ้ ตรงนี้จะเห็นว่าลายตัว V อะครับ มันเป็น part ที่แบบเป็นรูทะลุมาเนอะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยพอทำแบบนี้ปุ๊บก็เป็นว่าไม่ต้องติดสติกเกอร์เลยนะครับ อ่า จุดนี้เนี่ยชอบมากนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้ซ้ำ ชึบ แป๊บหนึ่งนะครับ มันมีชิ้นส่วน เหมือนจะเกลี่ยไม่เกลี่ยงสักเล็กน้อย โอเค ก็ติดเป้า อ่า ส่วนเอวเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็ อ้อ ยังก่อนนะครับ เราใส่ขาก่อน ชึบ อ่า ชึบ หนึ่งข้าง ชึบ สองข้าง นะครับ แล้วก็ติดตัวเอวข้างๆไป ชึบ ชึบ โดยตัวนี้จะไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นยางนะครับ ทั้งตัวคือพลาสติกล้วนนะครับผม ซึ่งผมว่าตัวนี้เนี่ย bandai ต้องการให้อารมณ์แบบกันดั้มแบบเวอร์ชั่นแรกครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โอเค part B เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ part B สิ ติดมาจากเวลากันดั้มแยกล่างนะครับ โอเค ส่วนล่างเรียบร้อยครับ ที่ส่วนถัดไปเนี่ย โอเค พักตรงนี้ไว้ก่อน เอาส่วน body ดีกว่านะครับ ชึบ ส่วน body ครับ อืมอะไรเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนเนอะ แต่ว่าเป็นการแยกสีที่ดีมากนะครับ คือรุ่นแรกๆเนี่ย ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ แต่ตอนนี้เนี่ยคือไม่ต้องเลยนะครับ ประกบเข้าไปเสร็จเลย แถมใช้แค่สองชิ้นด้วยนะครับ อันนี้ดีจริงๆ แล้วก็นำ part นี้ใส่ตรงนี้ โอเค อ่า เป็นส่วนล่างเนอะโอเค ใส่ให้แน่นนะครับ อ่า ต้องดันนิดหนึ่ง แล้วก็นำผ้าสีฟ้าตรงนี้ประกบเข้าไป ชึบ โอเค หลังจากนั้น part นี้กับ part นี้ ใช่ไหมเอ่ย ถ้าผมไม่ได้หยิบผิดอะนะ ใส่ตรงนี้เข้าไป โดยการที่หมุนฝั่งนี้ขึ้นข้างบน โอเค ถูกแล้ว ครับ แล้วก็ใส่ชึบ ให้แน่น โอเค เรียบร้อย ถัดไป ส่วนนี้คือส่วนไหล่ กึบ กึบ แล้วก็ส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวดึงตรงนี้มาใส่ก็ได้ในส่วนคอ นะครับ ชึบ แบบนี้ โอเค ส่วน body เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ booster ใส่ beam saber เข้าไป สองฝั่ง ชึบ ซึ่ง beam saber นี่จะมีรูนะครับ เพราะงั้นสามารถเอา beam ปกติมาใส่ได้เลยถ้าอยากใส่นะ อ่ะ เก็บ ชึบ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ ส่วน body ขอจัดสักเล็กน้อย โอเค เรียบร้อย เพราะงั้นก็ประกอบเลย ฟึบ อ่า ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สมกับเป็นความคลาสสิกนะครับ โอเค ทีนี้ถัดไป ส่วนแขน ชึบ สองข้าง นะครับ ส่วนแขนก็ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ประกบเข้าไปเลย แบบนี้ที่ผมชอบนะ ต่อง่ายดีนะครับ แล้วก็ เอาอันนี้ใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ ตรง part นี้เอามาปิดซ้ำนะครับ อืม ระบบนี้อย่างที่bandaiใช้บ่อยนะครับระบบตึกเข้าไปแล้วก็ปิดซ้ำแบบนี้เนี่ย คอกันดั้มก็ใช้นะครับ อ่า หรือเปล่าผมไม่แน่ใจลืมไปแล้วเนี่ย นะครับ ชึบ แล้วก็นี่ใส่ซ้ำโดยที่หัน โอเค หันด้านนี้ไว้ข้างหลังถูกแล้ว นะครับ แล้วก็ ใส่ตรงนี้ ใส่มือ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวค่อยใส่เนอะ ตอนใส่แขนเสร็จ โอเค เข้าใจละ ต่อไป ชึบ อีกข้างหนึ่ง ชึบ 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 โอเค เรียบร้อย โชว์ อืม อืม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่แขน ฟึบ ฟึบ แบบนี้ ใส่ไหล่โอ้ ดังกึกนะครับ นั่นแปลว่าแน่นมาก โอ้โห เท่านี้ก็เหลือแค่หัวแล้วนะครับ ถ้าดึงแขนออกข้างนึงก็ทำเป็นท่า last shooting ได้แล้วนะครับเนี่ย ส่วนสุดท้ายครับ ก่อนจะไปอาวุธกัน ส่วนหัวครับ โอเค ส่วนหัวเนี่ย เป็นส่วนที่ผมรู้สึกประทับใจนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการแยกสีที่ดีมากครับ จะดูได้ว่าตรงส่วนล่างเนี่ยคือส่วนปาก ส่วนบนเนี่ยคือตาส่วนบนนะ ใส่เข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะ ดูไม่ค่อยชัด แต่ว่าจะเห็นได้นะครับว่ามันเป็นการแยกชัดเจนมากๆ แล้วก็ต่อไปใส่ปาก ชึบ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้พลาดเล็กหน่อยดูยากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นใส่เข้าไปที่หัวได้เลย แบบแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้หัวเนี่ยแบ่งแยกสีเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นโอเคนำ part นี้ใส่เข้าไป ทำให้ไม่ต้องติดสติกเกอร์สีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่หัว ตรงเขาชึบ จากนั้นก็ประกบ ง่า เท่านี้ครับ ก็จะเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกับ Entry Grade RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam นะครับผม ซึ่ง คงความคลาสสิกไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ตัวนี้ เท่จริงๆครับ เท่มากนะครับ แต่ว่ายังไม่จบ ต่ออาวุธก่อนนะครับ อาวุธให้มาสองอย่างครับ อันแรกสุดครับ อาวุธคู่ใจ Beam Rifle นะครับ ถึงกันดั้มจะได้ชื่อว่าเป็นหุ่นแนว Close Combat นะครับ แต่อาวุธหลักที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือ Beam Rifle นะครับ กับโล่เนอะ อ๋อโล่ผมเกี่ยไม่เกี่ยไม่ครบ เดี๋ยวต้องไปตัดเพิ่มอีกนะครับ หลังจากถ่ายคลิปจบ โอเค ฟึบ แบบนี้เรียบร้อย นะครับ ที่นี่ Beam Rifle ก็ใส่ในมือได้เลย แบบนี้ ส่วนโล่นะครับ เดี๋ยวขอหาเปิดหาวิธีใส่แป๊บหนึ่ง โอเค ส่วนของโล่ผมต้องใส่แบบนี้ แล้วก็นำ part นี้ประกบ แบบนี้ ชุบ อ๋อผมเพิ่งสังเกต ตัวกันดั้มเนี่ยครับ เป็น entry grade ตัวแรกเลยมั้งที่ ใบต่อครับ ไม่ได้เป็นสีสี แต่ว่าเป็นสีขาวดำแบบ เอช จี ทั่วไปเนอะโอเค เก็บใบต่อนะครับ ชึบ เท่านี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับกับ Entry Grade หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam นะครับ ซึ่ง คุณภาพเกินราคานะครับ นี่คือคุณภาพดีมากนะครับ เอาตรงๆก่อนเลย เรื่องของการแยกสี นะครับ ดีกว่า เอช จี อีก ดีมากนะครับจุดนี้ แล้วก็เรื่องของว่า โอเค แบบตัวนี้ทำอะไรได้นะครับ ทำออกมาสีตรงไหมข้อต่ออะไรแบบนี้ครับ ไม่แย่เลยนะครับ สามารถขยับได้เต็มที่แน่นอนจากที่ดูนะครับผม อันนี้ครับ สามารถขยับตั้งท่ายากอะไรก็ได้ตามใจชอบนะครับ อ่า ส่วนรายละเอียดครับ รายละเอียดเนี่ยดูก็คือไม่มีอะไรเลยเนอะ แต่ว่าตัวนี้ถึงจะบอกว่าไม่มีอะไรครับ แต่มันได้ความคลาสสิกไง มันได้แบบ เอ้ยเนี่ย มันเป็นกันดั้มแบบเวอร์ชั่นแรกสุด แบบสีเดียวจบอะไรแบบนี้ครับ แต่คือเพราะกันดั้มปกติเนี่ยรายละเอียดมันน้อยใช่ไหมครับ ไม่เยอะมาก ยกเว้นจะไปต่อ พี จี หรือ เอ็ม จี นะ ทำให้สามารถจัดท่าอะไรได้แบบดูไม่น่าเกลียดนะครับ ถึงแม้ว่าสีจะแยกน้อยก็ตาม แล้วก็ขนาดครับไม่แย่เลย รวมถึงชิ้นส่วนเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ได้เป็นตัวแบบเบาๆแบบโยนแล้วพังอะไรแบบนั้นนะครับ อ่า ส่วนจุดขยับครับ มาดูทีละจุดเลยดีกว่า หัวครับ อ๋อ ปั่นสปินได้เต็มที่นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ข้อศอกยกขึ้นได้หมุนแขนได้นะครับสามร้อยสิบองศาสามารถโอ้ไปจับดาบข้างหลังได้นะครับแต่แน่นอนนะว่าไม่มีดาบนะครับอันนี้ต้องหา beam saber เพิ่มขึ้นมาเองนะครับหมุนแขนได้นะครับแขนตรงนี้จุดขยับจุดเดียวแต่ว่าขยับได้มากกว่าเก้าสิบองศานะครับโอเคเลยมือครับหมุนได้นะข้างนี้หมุนไม่ได้เพราะว่าติด beam ติดโล่ไว้เนอะแล้วก็ตัวนี้สามารถขยับ ได้แบบนี้นะครับขยับมาหน้าได้ขยับไปหลังได้นะครับหมุนเอวได้แต่ว่าค่อนข้างที่จะฝืดนิดนึงนะเพราะงั้นจุดเอวนี่ผมว่าต้องระวังนะเวลาขยับส่วนขาครับ ขยับตรงนี้ขึ้นจะสามารถเตะไปข้างหน้าได้เพิ่ม เข่าสองจังหวะเตะไปข้างหลังได้นะครับเท้าหมุนได้ แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าจุดขยับดีไหมจุดขยับโอเคมากนะครับยกเว้นตรงส่วนเอวส่วนเอวเนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะดูลำบากนะกับเวลาขยับแปลกๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถามว่านั่นคือปัญหาไหมไม่ใช่ปัญหาเลยครับเนื่องจากว่าด้วยจุดขยับที่มันมากพอขนาดนี้เนี่ยครับมันเพียงพอแล้วกับการทำท่า action เท่ๆของกันดั้มนะครับซึ่งผมว่านี่คือครบแล้วนะครับ อันนี้แหละราคาไม่แพงนะครับต่อออกมาสวยต่อสนุกต่อไม่ยากนะครับแล้วก็จุดขยับจุด action เนี่ยเข้ามาได้ดีเยี่ยม นะครับผมสามารถ action ท่าต่างๆได้แบบครบถ้วนนะครับเหมือนกับกันดั้มปกติเลยนะซึ่งยอดเยี่ยมนะครับอันนี้แหละครับสมกับเป็นโมของคุณปู่จริงๆนะครับที่ต่อว่าปีนี้เนี่ยยกให้เขาไปได้เลยนะครับผมสำหรับ rx 78-2 ตัวนี้ ยอดเยี่ยมมากครับอ้อลืมไปตรงปืนตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าโอเคแหละ อาจจะไม่ใช่โมที่สวยแบบสวยสุดๆนะครับแบบสวยแบบอลังการงานสร้างเนอะแบบ พี จี หรืออะไรแบบนั้นแต่ว่าครับโมตัวนี้คือโมที่หนึ่งราคาไม่แพงอย่างที่บอกไปนะครับสองต่อมาแล้วดูไม่แย่เลยครับกับการครับมันดูสวยคุ้มราคามากนะครับสามจุดขยับครับครบสี่อาวุธถือว่าให้มาพร้อมนะครับเพราะ beam saber จริงๆคือเอาไปเล่นเพิ่มได้ไงเพราะงั้นไม่ติดขัดอะไรนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยผมเลยมองว่าตัวนี้ครับคุ้มค่าต่อการซื้อมาต่อนะครับรวมถึงอะไรต่างๆของมันครับถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมนะครับที่สำคัญผมได้ยินมาว่า bandai จะออกอีกหลายสีนะครับซึ่ง ออกอีกกี่สี ก็น่าจะซื้อนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้หายากหรือไม่ได้เป็น P bandai แพงอะไรขนาดนั้นนะครับสมมุติเอาแบบสีชาหรือสี จี สาม หรือสี Origin มาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะซื้อมาต่อให้ดูกันนะครับผมโอเคครับและนี่แหละครับก็คือรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Entry Grade rx 78-2 Gundam นะครับผมซึ่งก็เป็นโมสายใหม่ของ bandai นะครับที่คิดว่าอนาคตเนี่ยก็น่าจะออกตัวอื่นขึ้นมาเพิ่มนะครับนอกจากกันดั้มซึ่งจะเป็นตัวอะไรเนี่ยเราก็น่าต้องรอดูอนาคตนะครับต่อเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย